สวัสดีครับสำหรับสาวๆที่ชอบการศัลยกรรมนะครับ วันนี้เราก็จะพาสาวๆมาศัลยกรรมครับ นี่ขั้นแรกเลย ใส่ยาสลบก่อน หลับซะสาวน้อย โค้งจมูกครับ อ้าว กดผิด เอาหมอ หมอมือใหม่ฮะ ต้องทางรูจมูกก่อน ทางจมูกก่อน แล้วก็กรีดเนื้อ แล้วก็ใช้กรรไกร ตัด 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 เอาเลือดออกครับ ต้องหยุดเลือดก่อน ไม่รู้ว่าหมอเขาเรียกว่าอะไรนะ หยุดเลือด หยุดเลือด หยุดเลือดเสร็จ อืม กรีด ลองกลาง เห็นกระดูกอ่อนแล้ว โอ้ ถลกจมูกขึ้นไป ถลกหนัง ถลกหนัง หนีไว้ฮะ เดี๋ยวหล่น ตัดทิ้งซะ อ่า ทิ้งแล้ว กระดูกอ่อน ต่อไปก็เฉาะด้านในครับ กระดูกอ่อนยังไม่หมด ไม่ได้ ใช้ค้อนดีกว่า ปัง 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 โอ้ ไม่รู้ตัว สยอง สยอง คีบออกมาทิ้ง กระดูกอ่อนที่เหลือ ทำอะไรดีเอ่ย โอ้ กระซวก กระซวกหนังฮะ ให้หนังเลิกติดกัน แล้วก็ กระแทกอีกสักรอบหนึ่ง เพื่อให้หนังไม่ติดกันนะ เพื่อจะได้ใส่ซิลิโคนได้ง่ายๆ ยังหลับอยู่ฮะ คนไข้ปลอดภัยดี จัดโครงจมูกก่อน เย็บ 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 สามเข็ม เย็บปิดด้านหน้า เย็บ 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 อ่า ทีนี้ใส่ซิลิโคนเข้าไป หรือเปล่าวะ หรือว่าดันทรง อ่า นี่ก็ ให้รักษาอยู่ทรงฮะ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นสำหรับการศัลยกรรม ใครสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ สวัสดีครับ